พัฒนาตัวเองทีละ 1%นะคะสำหรับเทรดเดอร์โดยเฉพาะนะคะ คืออันดับแรกเนี่ยเลือกมา 1 ระบบจากนั้นนะคะ ค่อยๆทำตามระบบไปทีละข้อทีละข้อทีละข้อนะคะ อย่างเช่นถ้าเป็นระบบของ iSet ระบบที่เราทำกำไรกันพันจุดสุดโซนแล้วก็มี SL ต่ำ TP สูงเนี่ยอันดับแรกเลยนะคะ วินัยนักเทรดก็คือเลือกเทรดตามเวลาตลาด คุณต้องรู้ว่าวินัยแรกที่คุณต้องฝึกคือไม่ได้จับมือถือดูตลอดเวลานะคะ ต้องดูมือถือเฉพาะเวลาที่กราฟวิ่งแรงเท่านั้น ซึ่งเรามีสอนอยู่ในคอร์สอยู่แล้วนะคะ 1 วันเนี่ยตอนเช้าดูครั้งหนึ่งบ่ายครั้งหนึ่งแล้วก็ใครที่ไม่ว่างเช้ากับบ่ายก็เทรดกันตอนตลาดค่ำนะคะ ไม่เกิน 2 ชั่วโมงก็ทำกำไรได้หลักพันจุดแล้วล่ะค่ะ ดังนั้นข้อแรกเลยนะคะ เลือกก่อนจะเทรดเวลาไหนนะคะ แล้วก็ดูกราฟเฉพาะเวลาตลาดที่เราเลือกไว้นะคะ จากนั้นข้อที่ 2 ค่ะ ค่อยๆพัฒนาก็คือเลือกเทรดเฉพาะที่โซนนะคะ คือในโซนเนี่ยเราจะตีโซนที่แม่นยำให้อยู่แล้วนะคะ มี win rate มากถึง 90%เรากด sell กด buy ที่โซนนะคะทำกำไรได้เยอะค่ะ ดังนั้นรอที่โซน ใครที่เอ้ยเทรดกลางโซนอยู่ มีการคันมือบ้าง ก็ต้องค่อยๆลดละค่ะ แล้วก็เทรดที่โซน แล้วก็วันไหนที่เราเทรดที่โซนได้นะคะ ก็ให้กำลังใจตัวเองก็ถือไปเลยว่าตัวเองสำเร็จมากขึ้นอีก 1%แล้วล่ะค่ะ สุดท้ายเลยนะคะ ก็คือมีการ TP แล้วก็มีการตั้ง SL ค่ะทำกำไรได้ ก็จะต้องบริหารความเสี่ยงบริหารเงิน แล้วก็เก็บกำไรถอนกำไรทุกวัน หรือใครที่จะเทรดแบบ snowball นะคะ คือเก็บสะสมเหมือนสไตล์แบบดอกเบี้ยทบต้นอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ คือเก็บสะสมต้นทุนแล้วก็เพื่อที่จะออกหลอตได้มากขึ้น แล้วแต่สไตล์ของการบริหารเงินของเราได้เลย แต่ยังไงก็ตามค่ะ เก็บกำไรเสมอค่ะ ให้เงินเพิ่มเข้าไปในพอร์ต บ่อยๆ ใครจะถอนหรือใครจะสะสมแล้วแต่เราเลย ดังนั้นอันนี้นะคะ พัฒนาทีละ 1%ของเทรดเดอร์อิงบอกเลยว่าผ่านไป 1 สัปดาห์ผ่านไป 1 เดือน 1 ปี คุณจะตกใจกับพัฒนาการการเทรดของคุณแล้วพอร์ตของคุณที่โตแบบก้าวกระโดดค่ะ